โหช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะ แน่นมากเลยครับตาราง เพราะว่ากำลังจะปล่อยซิงเกิลแล้วด้วยครับผมก็เดี๋ยวจะมี Press Conference เป็น Worldwide ตอนวันที่ 1 สิงหาคมนี้ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนครับเป็นเพลงของตัวเองเลยครับผม
อ่า
ก็เนื้อหาเพลงเนี่ยเราจะเล่นเรื่อง ความรักความสุขประมาณนี้ครับก็อยากทำเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อตอบแทนแบบแฟนๆหรือว่าใครที่เหมือน ต้องการกำลังใจครับ ตั้งใจทำเป็นตอนแรกกะว่าจะเป็น digital album ครับผม แต่จากกระแสตอบรับก็น่าจะเป็น physical แล้วครับ ไม่ใช่ดิจิตอล <laughs> เวลาผมปล่อยแบบปล่อย teaser แต่ละอันนะผมต้องนั่งคอยเช็คว่าแบบเฮ้ยทุกคนจะชอบไหมเพราะตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกครับผม เพลงชื่อ Season of You ครับผม เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบ วันที่ 1 สิงหาคมครับ จะได้ฟังเต็มเพลงแล้ว ก็จะเป็นวันที่เรามี Press Conference Worldwide ครับผม แล้วก็จะปล่อย MV ด้วยครับผม แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีการปล่อย teaser ไล่มาเรื่อยๆ ก็สามารถอัปเดตตารางงานได้ทาง มิว ศุภศิษฏ์ สตูดิโอ เลยครับ เราโพสต์ตารางการปล่อยไว้เรียบร้อยแล้วครับ ช่วงนี้คือ เอาจริงๆก็ ปกติผมจะเป็นคนที่จัดอยู่แล้วครับ ผมว่าในแต่ละ week เรามีงานอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่ต้องทำก่อนเนี่ยมีอะไรบ้าง
ล่าสุดมันก็มีเรื่อง
กับการที่
กับการที่จากการรับงานด้วยความแบบ ต่อไปในทางที่แบบ อนาจารไปเลยเราได้เห็นแล้วก็ทราบกระแสแล้วเนาะ
ครับ ก็คือพอทราบครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไปดูคลิปเลย
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
จริงๆได้มีโอกาสเห็นคลิปหรือว่าภาพบ้างยังส่วนตัวเรา
ตัว ไหนนะครับ
อ่ะตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อน
ตัวซักผ้า
อ๋อตัวน้ำยาปรับ
เออตัวซัก
กับตัวที่เป็น
ผ้านุ่ม
ผ้า
แอปขายของ
ผมยังไม่ได้ดูของน้ำยาปรับนุ่มใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ดูคลิปเลยครับผม
เออ
แต่ว่าตอนคอนเทนต์ที่เราถ่ายตอนนั้นก็ไม่มีความล่อแหลมนะครับ
ที่เรารับงานมาเรามีการสกรีน
ใช่ครับ จะมีการสกรีนตัว brief ก่อนครับว่าเอ้ยแต่ละเกมเนี่ยมันมีความเหมาะสมหรือเปล่า
เออ เออ
แล้วก็ถ้าเกมไหนที่ไม่เหมาะสมเนี่ยแล้วก็จะปรับเปลี่ยนให้แบบให้ดู soft ขึ้น
อืม
แล้วก็ดู เหมือนให้ทุกคนสามารถดูได้ครับ
กับกระแสที่มันออกมามันค่อนข้างที่จะเป็นลบสักส่วนใหญ่นะมิวเพราะว่า
อืมครับผม
มันเหมือนจะมีความแบบว่าส่อไปเรื่องเพศมากเกินไปอะไร
อ่ะอย่างในคลิปซักผ้าคนก็จะแคปมาเฉพาะในช่วงที่กลัฟมายืนข้างหลังเราแล้วก็ยื่นมือ
อ๋อ
ก็ยื่นมือมาซักผ้าข้างหน้า
มาซักข้างหน้า เออ
โหแต่ว่าตอนที่เราทำกันตอนนั้นคือมันก็เป็นแค่การมันซักผ้าเฉยๆ
อ่ะไหนเล่าที่มาที่ไปดิเล่าที่มาที่ไปอธิบาย
โอ้คือตาม brief นะครับผมตาม
ครับ
brief คือเหมือนประมาณว่าเขาให้เราซักผ้าด้วยกันแล้วทีนี้เหมือนเขาให้แบบเหมือนเราคือทางนั้นนะเขาให้เราโอบข้างหลังครับผม
อืม
อ่า
อ่า
แล้วก็ของผมเนี่ยเหมือนเขาจะให้อะไรนะเหมือนผมเล่นเกมชนะเขาก็เลยให้รางวัลคือการที่เหมือนแบบสามารถสั่งอีกคนนึงได้ว่า
อ่า
อืม
ให้อีกคนนึงเนี่ยหลับตาซักผ้า
อืม
แล้วก็หยุดซักผ้าอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วพอมาตาฝั่งกัฟเนี่ยทางนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นแบบเนี่ยพี่มิวก็ยอมน้องบ้างละกันให้พี่มิวหลับตาแล้วก็ให้น้องแบบให้น้องซักผ้าไป
อืม อืม
นี่คือ
คือเป็นโจทย์ที่เขาให้มาตอน
ใช่เป็นโจทย์ที่เขาให้มา
แต่ลักษณะท่าทางเราไม่ได้เอ๊ะใจเอะใจอะไรเลยใช่ไหมลูก
ผมไม่รู้ผมหลับตาอยู่ตอนนั้นนะ
<laughs> แต่รู้สึกไงว่าคนจะแคปมาแค่ตรงนั้นช่วงเวลาวินาทีนั้น12วิ
ก็คือเมื่อกี้คือผมยังไม่เห็นแต่ที่จากพี่ทำใช่ไหมเออมันก็ดูน่ากลัวนิดนึงนะ
อืม
เออเออ
และอีกหนึ่งอันที่เป็นงานของแอป
หลังๆก็
ขายของที่มันอยู่หลังม่าน
แอปขายของ ที่มีกลางหลังม่านแล้วก็
เป็นเงา
ที่มีไฟส่องมา
มีใครสักคนคุกเข่าลง
โอ้ตอนนี้คือตั้งนานมากแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ปีที่แล้วของปีที่แล้ว
อืม เป็นยังไงนะครับ
คือมีคนเอาคลิปเนี้ยออกมาแล้วเขาก็เห็นจากที่เราเป็นเงาสองคนอะไรเงี้ยเขาก็
ในเงา
อ่าครับ
เลย ดูว่าเอ้ยมันไม่เหมาะสมหรือเปล่ากับภาพที่เขาเห็นนะคะคือมิวยืนแล้วกับนั่ง
เออ
นั่งคุกเข่า
คุกเข่าอะไร
อ๋
เออ
เงี้ย
อ
เออ
จนมันเกิดเป็นภาพเงาที่ดู ไม่สุภาพสักเท่าไหร่
เออ
อ๋อแต่ตอนนั้นจริงๆคือน้องกัฟคือครูใช้รองเท้า
อือฮะ
ใช่ไหมแต่ว่าภาพที่ออกไปอาจจะดูไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ
อืม
งั้นผมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมา ระวังเรื่องคอนเทนต์ให้มากขึ้นเพราะว่า บางทีการเล่นสนุกของเราบางทีมันอาจจะทำให้แบบสื่อไปในทางภาพที่ไม่ดี
อืม
เราว่าอันนี้แบบอาจจะต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยทั้งทางฝั่งเราด้วยทางฝั่งผู้จัดการของเราแล้วก็ทางฝั่งลูกค้าแล้วก็งานต่างๆด้วยเราอาจจะต้องแบบอาจจะต้องคุยกันมากขึ้นครับผมเรื่องการ brief งานหรือว่ากิจกรรมเกมต่างๆพวกนี้ผมว่าผมก็อาจจะรู้สึกว่าแรงเหมือนกัน
เออ
ก็อย่างที่บอกไปก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องคุยกันมากขึ้นระหว่างฝั่งคนทำงานด้วยฝั่งคนที่ brief งานฝั่งคนวางแผนกิจกรรมต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมาคุยกันมากขึ้นครับว่าความเหมาะสมจริงๆแล้วเราสามารถได้ในระดับไหนอันแน่นอนว่ามันจะต้องมีการที่แบบตอบแทนแฟนๆด้วยแต่ว่าระดับไหนที่ความพอเหมาะมันอยู่ระดับไหนเนี่ยอาจจะต้องคุยกันมากขึ้นผมกับกัฟก็สนิทกันอยู่แล้วครับผมมันก็เลยสามารถอาจจะเล่นอะไรได้หลากหลาย
อืม
เล่นอะไรได้หลากหลายครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแฟนๆเขาคอยมาให้กำลังใจเราแล้วก็คอยสนับสนุนเราเราก็เลยรู้สึกว่าแต่ละครั้งอยากให้เขามีความสุขในการที่ได้มาดูเรา
อืม เออ มิวอยากจะบอกอะไรกับคนที่อาจจะรู้สึกไม่ดี
ที่เขาวิจารณ์ไปแต่ที่ยังไม่ฟังเรามาพูด
เออที่เขาวิจารณ์
ก็สำหรับคนที่วิจารณ์ใช่ไหมครับก็ผมรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ์ในการวิจารณ์ได้อยู่แล้วครับผมแล้วก็เรื่องความพอเหมาะหรือว่า กิจกรรมต่างๆที่อาจจะสื่อไปในทางไม่ดีพวกนี้เรารู้สึกว่า มันไม่มีใครผิด มันอยู่ที่ความเหมาะสมมันเป็นเรื่องของรสนิยม
ทางฝั่งกัฟมาลูก
ได้คุยกันไหมคะเวลามีเรื่อง
โอ้อันนี้คุยกันอยู่แล้วครับผม ก็
หน่อยมะ
ไม่นะ
ไม่น้อยด้วย
ก็น่าจะพอๆกันเพราะเราก็แบบ เราก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาเสพดราม่าหรือว่ามาตามอะไรพวกนี้เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมีคนมาอัปเดตมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ตอนนี้เราทำงานเราอยากตั้งใจในการทำงานมากกว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะตั้งใจซ้อมสำหรับโชว์ในวันนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะมีโชว์ช่วงเย็นด้วยที่ผมตั้งใจมากแล้วก็เป็นโชว์ใหม่ด้วยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผม
เวลามีดราม่าเข้ามาเรารู้สึกไงเราปล่อยผ่าน
เรามองยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ผมค่อนข้างจะปล่อยผ่านเพราะผมรู้สึกว่า เราเอาเวลาในการเสพดราม่าเนี่ยเอาจริงๆนะตอนเนี้ยผมว่าเป็นคนชอบดูซีรีส์มากเลย แล้วเวลาดูซีรีส์ไม่มีเลยอ่ะผมจะเอาเวลาไปเสพดราม่าทำไมอ่ะ
อืม
เหมือนเวลาแบบเวลาเลิกงานปุ๊บก็ต้องนอนแล้ว
อืม
เวลาดูซีรีส์แบบเวลาอ่านหนังสือดูหนังยังไม่มีเลยครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราแบบเราเวลาไปทำอะไรที่เรามีความสุขดีกว่าหรือว่าเอาเวลาไปตอบแทนคนที่รักเราดีกว่าครับเช่นการแบบไปพัฒนาตัวเองแบบไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นซ้อมกิจกรรมซ้อมโชว์ต่างๆเพื่อมาตอบแทนแฟนคลับทุกคนดีกว่าครับผม
เออ โอเค